โห ฮัก อะ
อะไร สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง I am Koala จาก 2 คลิปนั้นที่เรารีวิว Oreo O's กันไปของเกาหลี แล้วก็ของอเมริกา พ่อยังไม่เข็ดคนดูน้อย พ่อก็ยังไม่เข็ด เราก็เลยซื้อซีเรียลมาอีก 4 ประเภทที่ขายอยู่ในออนไลน์ไม่ซ้ำเดิมกับใคร
เรียนออนไลน์ตอนเช้ามันน่าเบื่อก็เลยเอาซีเรียลแปลกๆมาให้กินเด็กจะได้อยากตื่น เริ่มต้นด้วย Fruity Febbie แพงสุดเลยใช่ไหมอันนี้
ใช่ อันนี้แพงกว่า Oreo O สิ
แต่บริษัทเดียวกัน
ใช่โพส
โพส อันนี้
อันนี้เป็น
ของ Kellogg
คลับ
อันนี้เป็น น่าจะอร่อยนะมาเวล
มาเวล ลิขสิทธิ์มาเวลด้วย
อ๋อมีข้างหลังมี ตัวต่อด้วยแล้ว
ตัวต่อ
เอามาตัดแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นกล่องได้ อันนี้
อันนี้ซีเรียลตัวช็อกโกแลตชิพแอบชิมไปแล้ว
พ่ออยากกินเพราะว่ามันเป็นช็อกโกแลตชิพ
แอบชิมไปแล้วอร่อยมาก
อร่อยดีนะ
อันนี้ไมโลธรรมดาเลย
อันนี้ใครๆก็รู้จักไมโลมีขาย อ่ะโอเคมาลองกันเลยอันแรก ชิมก่อน
อร่อย เป็นรสไมโล ลองชิมดูลองชิม
แต่ว่ารสชาติแป้งสาลีมันเยอะหน่อยนะ
ได้
ถ้าเทียบกับโอริโอที่เคยกิน แต่ว่าอร่อยใช้ได้
อร่อยใช้ได้
อ่ะ อันนี้เรายังไม่ชิมแบบเปล่าๆไว้ก่อนไม่ต้องชิมกับนม
ใช่ เดี๋ยวเราช่วยมาชิมกับนมตอนท้ายอย่าเพิ่งหนีไปไหน
มาลองคุกกี้นี่
โอ้กลิ่นอร่อยมาก ขนาดกินก็อร่อยแล้วเนี่ยรูปร่างมันคล้ายๆคุกกี้อย่างเงี้ย เดี๋ยวรอบนี้ให้พ่อชิมก่อน
นี่มันเป็นเหมือนกับ โอ้โหเหมือนคุกกี้จริงๆเลย
ให้พ่อชิมก่อนใช่
ก็อร่อยเหมือนคุกกี้จริงๆนะ แต่ว่ามันก็จะมี
ใช่มันจะหวานหวาน
ความแข็งแบบคอนเฟกต์นิดนึง
อร่อย
เอาล่ะ เยอะสมกับเป็นฮักจริงนี่มันอาหารปลาป่ะเนี่ย
โอ้
ปลาคาร์ฟ
มาเดี๋ยวเรา ตัดกันเลย
ลองดูได้กินแล้วจะเป็นฮักไหม
กินอาหารปลาเลยพ่อ ขอดมกินเลยครับ
เฮ้ยมันอันเล็กอ่ะเม็ดมันเล็กนิดเดียวเองเฮ้ยเหมือน
อันเล็กเล็กน้อย
โอ้เหมือนข้าวเลยอ่ะ ก็แบบ ธรรมดา
ข้าว
ไม่มีอะไร เอาอันสุดท้ายแล้ว
มา แพงที่สุด เพราะมีที่แกะด้วย โหอันนี้แกะง่ายสุดเลยอ่ะ
โอ้สวยงามมาก
โอ้โหไม่กี่สีเนี่ย
เยอะมาก
อันนี้ขายอยู่ใน Shopee 300 กว่าบาท
โอ้ไม่เทนมมาให้เลยเหรอ
อร่อย ชอบอันนี้สุดเลย
มันมี
อร่อยมันแพ้หรอ
รสชาติหลายอย่างมากแต่ละสีเหมือนจะรสชาติไม่เหมือนกัน
สีแดงสีแดง
อันนี้พีคสุดเลย
สตรอเบอรี่ สีเหลือง คือจะเป็นเลมอน เลมอน สีฟ้า
มีกี่สีเนี่ย
บลูเบอรี่ โอ้แต่ละสีต่างกันเลย
อ่า
รสชาติต่างกัน
นี่คือ
อย่างไม่น่าเชื่อ
สีเขียว
โอเคเราก็
ใส่
ใส่นมแล้ว ลองชิมดูก่อนแล้วกัน
เอาไมโลก่อนไมโลก่อน
ลอง
รสชาติยังไม่ลืมหายไปนะ ชิมแล้วนะ
อร่อย
ตอนไม่ใส่นมจะหวาน พอใส่นมแล้วแป้งสาลีนำแล้วมันก็จะหวานน้อยลงก็จะความเป็นไมโลมากขึ้น
อืม อืมผ่านไหม
ฮะ
ผ่านไหม
มันอยู่กึ่งกลางระหว่างผ่านกับไม่ผ่านอ่ะให้ผ่านไปก่อน
อืมโอเค
ต่อมาคุกกี้
อันนี้กินแล้วเคยกินแล้ว
เคยกินแล้วเคยกินแล้ว
อร่อยแน่นอน เอา เอาจริงนะราคาก็ไม่แพงมากอันนี้
อร่อย
ไม่รู้เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้แต่จำได้ว่าไม่แพงมาก
ใช่
อืม อืมอันนี้เหมาะ นักเรียนออนไลน์ตอนเช้าๆถ้าอาจารย์ถ้าครูให้
ใช่
กินไปเรียนไปนี่สบายเลยนั่ง แทะไปเรื่อยๆอ่ะฮักลองฮักนะ
นะฮะฮะฮะ ฮักบอกว่าฉันยอมรับการกินของ
ยังไง เหมือนอาหารปลาไหม
ไม่หวาน
อืมไม่หวานนะ
ไม่หวานเลย
อืม
จืดๆ
อืมกับไมโลไหนอร่อยกว่า
ไมโล อันนี้มันตืดตืดตืดเลย
อ๋อมันนิ่มด้วยอืมเหมือนกินข้าวโอ๊ตเลยเหมือนกินข้าวโอ๊ตรสช็อกโกแลต
นิ่มด้วย หน้าอันสุดท้ายผ่านไหมพ่อ
อืมเอาจริงนะ ไมโลดีกว่า
ไม่ผ่านเอ็นเอ ต่อมาอันนี้ วันนี้สวยมาก
แต่แล้วแต่คนชอบนะมันอาจจะแบบบางคนที่ชอบนิ่มๆก็จะชอบชอบอยากได้ที่กรอบๆนะ อันนี้
โห
อันนี้ที่แพงสุด
โห
เป็นไง
อร่อย
อร่อยขนาดนั้นเลย
มาก
สีก็สวย
มันจะนิ่มแล้วก็ รสชาติมันจะฟรุตตี้อ่ะเหมือน มีผลไม้กระจายอยู่ในปากเต็มไปหมดเลย
อยากกินเหมือนกันนะเนี่ย
อืมอร่อย
อันนี้อร่อยสุดเลยพอใส่นมแล้ว
อืม
ดูแล้วทำไมถึงแพง
เป็นไงพีท อร่อยไหมครับ เอา
กินใหญ่เลยอย่างเงี้ยอร่อยแน่
เอาไม่อร่อยเลยกินจนเลยต้องกินให้หมดเพราะมันไม่อร่อย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นสัมภาษณ์ก่อน อร่อยไหม อร่อยมาก โอเค
อร่อยมากอันนี้ผ่าน
สรุปก็คือ
100%
ก็กินได้ทุกรสนะแล้วแต่คนจะชอบ
ใช่
ลองไปซื้อกันดูตอนนี้ใน เรียนออนไลน์มันเบื่อก็เอาไปกินเวลาเรียนถ้าคุณครูอนุญาตแต่ว่าตอนเช้าๆอย่างน้อยก็ได้สารอาหาร
ถ้าค รบถ้วน
ก็ไม่ถึงกับครบถ้วนหรอกแต่ว่าก็มีประโยชน์แล้วก็อย่าลืมกินผักผลไม้ด้วยเพราะพวกนี้มันจะเป็นแป้งโปรตีนก็ไม่ค่อยมีกินไข่ก็ดีนะ
ประโยชน์ ได้ วันนี้ก็จบลงไปแล้วกับการรีวิวซีเรียลนะครับมีไมโลมีคุกกี้มีตัวอันนี้แล้วก็ ตัวนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่วนวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดี ครับ
เรียกว่าเราจะขายพวกนี้ดีนะ <laughs> รีวิวแต่ไม่ได้ขายนะครับ คิดว่าถ้าเราแบบมาแยกทีละสีแล้วเราก็ผสมนมกินทีละสีมันจะเป็นยังไง
ลองไหม
ลองไม่ต้องลองหรอกเพราะว่าขี้เกียจมากแต่ว่าเดี๋ยวพ่อจะกินทีละสีแล้วกัน อ่ะ อร่อย
มันอร่อย ถ้ากินรวมมันจะเหมือนฟรุตตี้อยู่ในปากนะ
อร่อย โอ้ยเดี๋ยวเรา ถ้าคลิปนี้มีคนดูถึง100 วิวเดี๋ยวเรา <laughs> จะลงทุนแยกสีกินทีละชามให้ดู
กินทีละชาม
ว่าวิธีกินมันจะไม่ค่อยเหมือนอันอื่นเท่าไหร่เราค้นพบวิธีกินจนอร่อยแล้ว คือ
ใส่ลงไปเยอะๆ
เพราะว่าช็อกโกแลตมันอร่อยมากเลยแล้วมันก็เป็นข้าวพองมันไม่เหมือนคนอื่นมันก็เลยเละง่าย แต่พอใส่เยอะๆแล้วเป็นไงรสชาติ อร่อยขึ้นเนาะดีขึ้นเยอะเลยอันนี้มันเป็นข้าวพองก็เลยต้องใส่เยอะๆ เราก็จะได้ energy เยอะกว่าอันอื่นมันก็จะเป็นฮัก
<laughs> อ๋อรู้แล้วว่าทำไมเขาทำหน้าปกมันฮักเพราะเราได้ energy เยอะไง
โอเค